ซัมซุงสวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมกับตัวโปรโมชั่นของตัว Pre-Booking ซี โฟร์ สี่ และตัว ซี ห้า สี่ นะ อ่ะ เรามาดูกันเลยว่ามีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง วันนี้ถ้าลูกค้าจองกับทางเรามี มีของสัมมนาคุณพิเศษรวมมูลค่ามากถึง สองหมื่นห้าพัน บาทกันไปเลยทีเดียว อ่ะ สิทธิพิเศษของเรามีตัวอัปเกรดความจุให้ได้มากถึง สอง เท่า ถ้าลูกค้าสนใจตัวความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ทางเราจะเพิ่มความจุให้มากอีก สอง เท่าก็คือตัวเป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ มูลค่า หกพัน หกพัน บาท อ่า แต่ว่าถ้าลูกค้าข้อมูลเยอะๆ ลูกค้าอยากเลือกจองตัวความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ทางเราจะเพิ่มไปถึง หนึ่ง เทราไบต์ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทให้ลูกค้าเลย อ่า อีกตัวหนึ่งสิทธิพิเศษคือ Samsung Care Plus เปลี่ยนจอและฟิล์มฟรี โดยลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปี มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูแลลูกค้าคุ้มสุดใจ ถ้าสมมุติว่าเครื่องลูกค้าพังหรือเกิดมีปัญหาอะไรลูกค้าโทรแค่ หนึ่งสองแปดสอง แค่นั้น ทางเราจะมีบริการคุยกับลูกค้า คุยกับลูกค้าเลย แล้วก็จะบริการรับส่งเครื่องให้ถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่มีเครื่องสำรอง ทางเราจะมีเครื่องสำรองให้ลูกค้าราคา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อ่า สิทธิพิเศษขนาดนี้ เรามาดูกันว่า ลูกค้าจะจ่ายตัว ซี โฟร์ สี่ ตัวนี้ อ่า ในราคาเพียงแค่ สองพันหกร้อยสี่สิบ บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ก็คือ สองพันหกร้อยสี่สิบ บาท ลูกค้าจ่ายแค่ สิบ เดือนเท่านั้น ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของตัว ซี โฟร์ สี่ เลย อ่า ถามว่า ถามว่าตัวนี้ ทำไมราคานี้ใช่ไหม อ่ะ มา วันนี้เราจะมาคิดให้ดู ถ้าสมมุติว่าลูกค้าใช้ ใช้ตัว iPhone สิบสาม Pro Max อยู่ ลูกค้าอยากเปลี่ยนมาใช้ตัว C ซี โฟร์ สี่ ของเรา ลูกค้าจ่ายเพียงแค่เดือนละ สองพันหกร้อยสี่สิบ บาท สิบ เดือนแค่นั้น อ่ะ ถามว่าเป็นอย่างนี้ได้ยังไง อ่ะ หนูคิดให้ดู เพราะว่าทาง Samsung ของเรา มีบริการรับซื้อเครื่องเก่า ลูกค้าใช้ iPhone สิบสาม Pro Max อยู่แล้วใช่ไหมคะ ราคาที่จะรับซื้อ iPhone สิบสาม Pro Max จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย สามหมื่นสามพันห้าร้อย ได้ยังไงใช่ไหมคะ รับซื้อจริงๆอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย อ่ะ รับซื้อจริงๆอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วก็บวกกับราคา trade up กับทาง Samsung ที่ Samsung ให้ฟรีๆเลย ห้าพัน บาท ห้า ห้าพัน บาท สรุปเบ็ดเสร็จแล้ว ลูก ทางเรารับซื้อ iPhone สิบสาม Pro Max ลูกค้าอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย อ่ะ คุ้มไหมคะ เพราะว่าซื้อมาไม่ถึงราคานี้ใช่ไหม <laughs> อ่ะ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ลบกับตัวเครื่อง ตัวเครื่อง ซี โฟร์ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลบกับตัว สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจะเหลือแค่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท อ่า แล้วก็ลูกค้าจะมีตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หาร สิบ เดือน หาร สิบ หาร สิบ อ่ะ หาร สิบ อ่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ อ่ะ เป็นไปตามที่หนูบอกไว้ตั้งแต่ทีแรก เป็นไงคะลูกค้า จ่ายเพียงแค่ สองพันหกร้อยสี่สิบ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของ ซี โฟร์ สี่ ไปได้เลย อ่า คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่สิทธิพิเศษและของคุ้มๆอย่างนี้ ก็คือตัว Z Flip สี่ Z Flip สี่ เราจะ อ่า จริงๆแล้วก็จะเพิ่มความจุให้สองเท่าเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัว จะเริ่มต้นที่ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ้าลูกค้าจองกับทางเราก็จะมีสิทธิพิเศษเพิ่มความจุให้สองเท่านะคะ ก็จะเป็นตัวความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มูลค่า สี่พัน บาท หรือว่าลูกค้าข้อมูลเยอะๆ แอปพลิเคชันเยอะ หรือว่ารูปภาพเยอะนะคะ สอง ลูกค้าอยากจองเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ทางเราจะเพิ่มเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ให้ในมูลค่า หกพัน บาทค่ะ ฟรีขนาดนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่อยากได้ตัวอัปเกรดความจุสองเท่านะคะ ทางเราก็จะมี <coughs> อ่า ตัวเลือกให้ลูกค้าอีกทางหนึ่งก็คือสินค้าสุดพรีเมียม สุดพิเศษก็คือกระเป๋าในแบรนด์ที่แบรนด์ชั้นนำที่พูดไปใครๆก็รู้จักนะคะ เป็นกระเป๋าสะพาย บอย บ๊อบบี้ชาม มูลค่า แปดพันเก้าร้อย บาท สามารถใส่เครื่อง C Z Flip สี่ ของเราได้เลย อ่า แล้วก็จะได้ Samsung Care Plus เหมือนตัวพี่เหมือนกัน Samsung Care Plus เปลี่ยนจอและฟิล์มฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จำนวน หนึ่ง ปีมูลค่า ห้าพันเก้าสิบเก้า บาท ดูแลคุณลูกค้าสุดพรีเมียมนะคะ เหมือนกับตัว ซี โฟร์ สี่ เลย ก็คือถ้าสมมุติว่าเครื่องลูกค้าซ่อมอยาก อ่า ต้องการซ่อมหรือว่ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าโทร หนึ่งสองแปดสอง มีบริการรับส่งเครื่องถึงหน้าบ้าน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่มีเครื่องสำรอง ทางเรามีเครื่องสำรองในมูลค่า เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทให้ลูกค้าเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ ลูกค้าเป็นเจ้าของตัว Z Flip สาม เอิ่ม ขอโทษค่ะ Z Flip สี่ ตัวนี้ในราคาแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าส่งราคานี้ถูกมาก อืม ถามว่าในราคานี้ได้ยังไงใช่ไหมคะ ราคาเปิดตัวเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนลูกค้าเครื่องเก่าลูกค้าใช้ตัว อ่า ใช้ตัว Z Flip สาม อยู่แล้วเนาะ ทางเราจะรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อ่ะ ลบ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ลบอีกทีหนึ่งก็คือราคาอัปเกรดที่ลูกค้ามาเทรดเครื่องกับเราอีก ห้าพัน บาท อีก ห้าพัน บาท อ่า จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนของบัตรเครดิตนะคะ ศูนย์ ลบ อ่า หาร สิบ เดือน จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อ่า ตัวนี้ สิบ เดือนลูกค้าเป็นเจ้าของ Z Flip สี่ ตัวนี้ แล้วก็ลูกค้าสามารถจะรับเป็นความจุ สอง เท่า หรือจะรับเป็นกระเป๋าบอย BoxyCharm ที่สวยๆ เก๋ๆ สำหรับลูกค้า อ่า ผู้หญิงนะคะ ใช่ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับตัวโปรโมชั่น Pre-Booking นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็แวะเข้ามาที่ร้านก็ได้ หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ